มันไปทั้งตัว
กระโดดไกลยาววันที่สิบห้านี่
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
ค่ะ
เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่รำถวายเรียบร้อยนะคะแม่ครูเว้าผิดว่างั้น
ครับผม
อ่าเปิด เปิด เปิดร้านว่าซั่นว่า
<laughs>
<laughs> หัวขวัญกันเปิดกล้อง เปิดร้านค่ะปิดเสียงไว้เนาะค่ะเพื่อเพราะว่าเราเตรียมค่ะทุกคนว่าคือบ่เปิดเสียงนะคะ
ครับ
เพราะว่าเทิงแลกเงินใส่จานนำแด่แล้วก็
ครับผม
ส่วนสิเว้ากันแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็สิไปถวาย ถวายปู่ลีนะคะสิบเก้าพวงพวงมาลัยสิบเก้าเนาะค่ะ มี เอฟ ซี นะคะเพิ่นร่วมบุญมาเดี๋ยวแม่ครูอ่านให้จักหน่อยนะคะ นางจิรพันธ์ช่วงทิพย์นะคะสี่ร้อยบาท แม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยค่ะนางน้อย แล้วก็ยิ้มค่ะ
ครับผมครับ
นี่ก็คือ นางมาลัยสมบูรณ์เนาะค่ะ สมบูรณ์ถวายปู่ห้าร้อยบาท แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยค่ะนางน้อยหนึ่งร้อยยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมาค่ะ หลายผู้หลายคนอันนี้ก็ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยค่ะ นางราตรีคำประภาเนาะค่ะถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูสองร้อยนางน้อยสองร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนะคะนางน้อยสอง
ครับ
แตงโมหนึ่งค่ะอาจารย์ยาว
ขอบคุณค่ะ
อยู่บ่ถึงได้อยู่ไกลได้ก็ได้แม่นบ่ <coughs> ค่ะเก็บโต๊ะมื้อนี้
ครับเก็บตัว
ค่ะหลายผู้หลายคนนะคะเพิ่นร่วมบุญมานะคะ เขียนรายชื่อรายเสียงไว้นำแด่แล้วก็อันบ่ทันเขียนก็นี่ล่ะค่ะเก็บตกมานี่ล่ะ <laughs> ก็ผ่านทางแม่ครูนำเนาะค่ะเพิ่นปู่ก็รับรู้นางรัศมีปุระกนกเนาะค่ะกนกเป็นบ่วันร่วมบุญกับองค์ปู่ค่ะ สามพัน บาทค่ะขอเบิกบุญแน่ว่าซั่นว่าเอาให้แม่ครูสองร้อยวันสองร้อยนะคะค่ะสาธุค่ะเอาเบิกบุญไปนำกันเด้อค่ะเด้อค่ะรอติดตามเนาะค่ะทางคลิปเฮานั่นล่ะทาง
ครับผม
ปู่เพิ่นก็เว้าตัวเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิเน้นๆตัวเดียวนี่มันก็ยากเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่อาจจะแม่นเดี๋ยวนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะ
ครับ
ลูกหลานปู่ก็หลายค่ะคันสิให้ตัวเดียวก็คือสิบ่ได้ซื้อนำกัน มันก็สิหมดเนาะค่ะลอตเตอรี่
ครับ ครับผม
เห็นบ่เพิ่นมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ไปถามซื้อสิบเก้า สิบเจ็ดก็หมดบ่มีขายนะคะเก้าเจ็ดก็ไม่มีค่ะ แต่ว่าก็สิได้เป็นบางร้านเนาะ
หาเพิ่น ให้ตัวเดียวซื้อบ่ได้เนาะค่ะ
ที่ปู่เน้นๆ
อันนี้ตัวเดียวซื้อบ่ได้
ที่ปู่เน้นๆให้ก็เก้าเจ็ดศูนย์แน่นอนแม่ครู
ค่ะเพิ่นก็เก้าเจ็ดศูนย์ก็แม่นเนาะค่ะ
ครับ
ก็รอติดตามนั่นล่ะค่ะอธิษฐานเอาเด้อค่ะอธิษฐานจิตอธิษฐานขอปู่ผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยขอตัวเดียวเน้นๆเด้แม่บ่มีเงินว่าซั่นว่า
ครับ ครับ
<laughs> แม่นบ่ยิ้ม
ครับ
ขอตัวเดียวบอกตัวเดียวเด้ว่าซั่นว่าแม่ครูก็อยากบอกตัวเดียวนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันก็
ทั้ง ทั้ง ทั้งหอก็ซื้อหลายตัวกันนะครับ
ทางหอก็แม้แต่แม่ครูเองก็บ่ได้ซื้อตัวเดียวนะคะ
ครับ คือมันสิออกทุกตัวนี่แหม
<laughs> ค่ะ ยิ้มก็เลยสับสนเพิ่นโทรมาหายิ้มว่ายิ้มบอกแม่ตัวเดียวเด้อว่าซั่นว่า
ครับผม
<laughs> ก็ยากอยู่ล่ะเนาะค่ะเลขตัวเดียวมันก็คือว่าล่ะแม้แต่เลขตัวเดียวเราก็ต้องกลับก็สิแน่นอนหลายซื้อเลขตัวเดียวบ่กลับบ่ได้ซ้ำเนาะค่ะถูกบ่ได้เงินเนาะค่ะคือจั่งเราซื้อสิบเจ็ดออกเจ็ดสิบเอ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้แม่นบ่ทางที่ดีเรากันไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ ครับ
กลับไว้นำหมุนไว้นำ
อ่าเอฟซี ฝากโปรยทานมาชื่อคุณสุภัตตาศรีไส้มาฮอดแล้วครับผม
สุภัตราศรีชัยนะคะ
ครับผม
ถ้าฮอดแล้วเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ โปรยทานเนาะ
ครับ
เนี่ยปูปูก่อน
ตุ๊กตาสีไส้
น้ำมามัน
น้ำนะครับแม่ครู
จ้ะ ไปแล้ว
สร้างศาลาก็อยู่ในวัดสร้างท้าวกุเวรอืมพร้อมท้าวเวสสุวรรณพร้อมแดนนรกถึงมาสร้างบ้านเจ้าของบ่ได้เรื่อง
ครับปู่
ต้องไปสร้างอยู่ในวัดเด้อเด้อ
ครับ
เออสร้างแดนนรกอยู่ในวัดก็ตายผู้ใดคือกล้าสร้างแม่นบ่จ้ะ
ครับปู่
อืมคำว่าสร้างก็ต้องใช้งบแม่นบ่ยืม
ครับปู่
ถ้าไม่มีงบก็สร้างไม่ได้บ่มีไผขายให้ขายหน้าไปสั่งกระโดดกระเดือเรื่อง
ครับปู่
ร้อยในสิบผู้เด้จังจะมือร้อยในสิบ
ร้อยได้
ร้อย
ผู้เด้อ
สิ
ในสิบ
อืมจังจะมือคนขายให้ขายหน้าไปสั่งว่าอืมมันก็หายากคือนั่นละเนาะเออร้อยคนพันคนอืมจังถึงมืออยู่ในสิบมันละอืมมันเปิดใจค่ะเพราะฉะนั้นให้ลูกร้านใจต่อให้คิดให้คือส่วนเด้อเด้อก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่บุญบารมีจะให้ได้เหมือนกันทุกคนเป็นไปไม่ได้เออข้าจะทำเขาก็เก่งหมดประเทศนั่นแหละอืมทุกสิ่งทุกอย่างกับมือคือมาคือไปการที่พ่อบอกใบหวยใบเด้อเยี่ยมใบเด้อ
ครับ
จะบอกตรงๆตัวเดียวก็คงจะไม่ได้แล้วเนาะเออบอกว่าได้หรอกตัวเดียวเพราะคือบ่บอกขั้นบอกพ่อคือคือจังไงคือตัวเดียว
บอกตัวเดียวบ่ได้บอกสามตัวรถปู่
บอกตัวเดียวก็คือเกตเรื่อง
บอกตัวเดียวคือเจ็ด
อืมผู้ใดประหยัดเงินบ่มีเงินเกตตัวเดียวเด้อเรื่องว่ะ
เจ็ดเจ็ดตัวเดียวได้บ่ปู่
อืมเกตตัวเดียวเรื่องอืม
เจ็ดตัวเดียวตัว
อืมน่าจะไปซื้อข้าวบัตรผู้ใดซื้อหน่อยเอามาอืมบอกตัวเดียวเรื่อง เนาะ เอออันนี้เอฟซีฝากมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะนางพออมาอะไร
เจ็ดหนึ่ง
สมมูลห้าร้อยบาทเหรอ เออถวายองค์ปู่พร้อมให้ติ๊บ นางจิรพันธ์ช่วงทิพย์ถวายองค์ปู่สี่ร้อยบาทพร้อมติ๊บคือกันเนาะอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับไปหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เอาเตรียมตัวผู้ใดคือใจโต๊ะก็เตรียมตัวไว้เด้อมาท่านกับท่านพ่อท่านก็เรียกเด้อเด้อ ยืมถ้าเบิ่งเด้อยืมเหมือนมาร้องป้องแป้งอืมมาแรงแป้งป้องถ้าเบิ่งเออ
ครับปู
เออนางราตรีคำประภาถวายองค์ปู่ตาหนึ่งพันบาทเนาะเออพบกับไผ่เมื่อคู่หนักน้อยแตงโมว่ากันอ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้ อายุวันนะถูกขับไปหึงๆแล้วก็รวยๆด้วยนะลูกนะอืม อันนี้ยายใกล้เพชรกับตาทองมือเนาะขอคารวะองค์ปู่ตาสองร้อยเก้าสิบห้า ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองนะตาทองมือขอให้ทองนะตาทองมือ
นะ
เอามือทองเนาะทองมือหรือขอให้ทองนะ อืมมือทองเนาะทองมือคือว่ามือทองนะลูกเนาะ
ครับปู
เออขอให้มือโชคมือราบด้วยอืมเงินไหลนองทองไหลมามือละทองไม่ต้องเอาดอกทองมือเนาะ ค่ะเนาะทองมือ โอ้ยความว่าก็คนเออเตือนเหมือนเหมือนเงี้ยนะนอน ว่ามันเด้งงูมาให้คอเออ อืม หลังศูนย์แปดหลังมาเพื่อเวอร์ผ้าว่าเออ แปดศูนย์ศูนย์แปดกลับให้พ่อหมดเรื่อง
ครับปู
ว่า
มันไปลง
ถวายเงินกับกลับก็คือลูก
มันไปลงตัวพอดีแม่ปู
ขาดเนาะ เออหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำเอาคนคือว่าหน่อยมาท่านหลายเถอะ น้อยหนึ่งพันแล้ว น้อยก็คือกัน
ครับ
เนาะ
น้อยโคโลแม่ปู
เออนายใหญ่สิบบาท นายใหญ่ผัดสิบบาทเออนั่งหน่อยผัดพันหนึ่งบรู้เรื่อง
สำคัญเลย ครับปู
หมายมันไม่สมคือกันละคนเนาะอืมนะ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู
มาเปิดกลางทางเรื่องอืมคือนี่ฮะนั่นแค่ก็บ่ตรงปกเรื่อง
ตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ
เออมันบ่ตรงปกมันเรื่อง
ครับปู
คนละคนกับปากบาดเพื่อเวอร์เรื่อง
ครับ
เออแต่ว่าเรื่องหูกหนางามงามปากน้อยอยากเงื่อมนะเรื่อง
ครับ
โอ้ เขานำมาหอดบ่เขาเป็นรุ่มแท้ที่เรื่อง
ครับ
ผู้ละคนขาดตัวตายผู้เรื่อง
ครับ
เออว่าเห็นตัวตึงเจ้งตึงโอ้ควรสิรอเออหนาบ่ตรงปกเออเรื่องเขาเออหนาบ่ตรงปกเรื่อง
ครับปู
คือร่มคือตายน้ำรูปภาพคนละคนเรื่อง หลงกระรอกกระเดียดจะยืม
ลูกเขางามนะปู
เออเห็นรูปเขางามอืมนะเออเขาสวยไปข้างกาย นะไปเบิ้งแค่ๆว่าไม่ตรวจตรวจว่าค่ะ นี่แหละเนาะคนตรงคนน่ะเรื่อง
ครับปู่
มัน มันบ่น่าเชื่อปานใดก็เรื่องเพราะฉะนั้นแล้วหลงเชื่อคนง่ายเด้อเด้อ
ครับ
เอออย่าหลงงมงายหูจักบ่เชื่อได้แต่อย่างงมงาย คือเชื่อพ่อนั่นแหละลูกอืมเชื่อได้อืมงมงายได้เพราะพ่อนะลูก
ครับปู่
บ่แปลกเด้อเนาะหำเนาะ
ครับ
เออบ่แปลกยังไปตรวจตนเรื่องนี้เรื่อง
ครับ
ว่าคือก็ไม่ตรวจไม่ตนเรื่องว่ามันเว้าร้อยๆหรืออันนี้น่าตรงปกเรื่อง
ครับปู่
รอเป็นรอสวยเป็นสวยหรือมันคู่
ครับ
หัวไปเรื่องโอ้
ครับ
ยพอเรื่องข้าว ไปจะม้วนไปหนาจะเรื่องเรื่องมือแรงนี่เฮ็ดจังไงวะ
ครับ เป็นจั่งใดครับปู่
คือพ่อได้กี่ก้อยหรืออ๋อน้อมือแรง
มื้อแลงสิได้กินก้อยดึกติปู่
ลูกซื้อมาแล้วสอง
เอาเพื่อคือแล้วงานไหมก็คือได้กี่ก้อยคือตัว
ป๊าด
ลูกซื้อมาสองโลจ้ะ
ลูกหลานนี่ค่าสัง สังสรรค์กันติปู่
เยี่ยมคันเฮ็ดหยังเยี่ยม
ครับ
ไปตากฝนมาบ่เยี่ยมคัน
ดีใจ
คันจะคันถูกเยี่ยม อืม
ครับปู่
เฮ็ดเพาะก็ได้กินแกงเฮ็ดบักทึกต้อยก็ได้กิน มาบักทึกต้อยก็ได้กินเมื่อได้กินคุดกืออีกแล้ว
กุฏิ จากกุฏิก็ไม่มี
เออคุดเกลือน้อยๆมาเฮ็ดแซ่บกระโดดกระเดื่องมาว่านเข้มจักหน่อย
เงินตัว
เออมื้อนี้อยากจะพอว่าอะไรก็เลยเฮ็ดจางว่าค่ะ จางก็จางโพดเรื่องว่า
ไปเยี่ยม
ครับปู่
ไปจำปลาเดือกค่ะ อืมแต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ช่วยอีนั่งตัวสิหามาได้เด้อคุดกือมันบ่ธรรมดาเด้อ
ครับ
เขาไปหาหยังกว่าคืนเด้อ
ยังจอยเป็นคนซอยเนื้อได้ปูเหมือน
อืมมันบ่ธรรมดาเด้อ เออก็ช่วยนั่นน่ะบ่มีผู้ช่วยอืมเดี๋ยวพ่อกินไปก่อนพ่อก็บ่กินล่ะเพราะมันปอบเนาะ อืมบ้างว่ากูสิได้กินบ่เนาะว่ะอืม
เสียบบ่พูดเจียวปู
โอเคปื้อ
ค่ะ
เนาะ เออพออยู่พอกินอยู่อาหารก็อร่อยเนาะ อันนี้นอสอนุชยาการนครชัดติภาพนายวีระเดชนครชัดติภาพเพราะใครว่าองค์ปู่ขอโชคขอหมานเด้อมือนี้ว่าค่ะ อีนักตุ๊กตาบาบือบ่
จ้าปู
ว่าให้พ่อให้เก้าคิดว่านี่พ่อให้เก้าเกต
งวดนี้ปู่ให้ตุ๊กตาบาร์บี้เก้าเจ็ดติปู่
เด็ดเด็ด เรื่อง
ครับ
ว่าตั้งไปคือคักคักเด็ด พูดเรื่องอืม อีนางตุ๊กตาบาบีวันนี้พ่อให้ติ๊บเก้าเกตเก้าเกตนะลูกนะ เออให้ไปลงขึ้นบ้านบางหันลงขึ้นบอกหอยเน่าเหมือดว่าค่ะอืมงวดนี้ไปลงขึ้นใหม่แล้วลูกเด้อ เออพ่อให้คือเก้านั่นแหละอืมอีนางตุ๊กตาบาบีกับเด็กชายตุ้มตามเนาะลูกเนาะ อืมเอาพากันห่างมืออยู่ได้จะเริ่มจะเริ่มทำมาค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อ ด้วยเงินเก้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบเจ็ดบาทแค่นั้นโอเคผ่านอืม เงินเก้าสิบเจ็ดบาทอยู่
เก้าสิบเจ็ดบาท
เออให้พวกไม่ค้าไม่ขายก็คือหรอกอืม เขาก็ไม่ขึ้นอืมอันนี้นางออนอนงเคมือขอถวายปู่ห้าร้อยบาทเนาะ เออชมบังอ่อนขอโชคลาภเพื่อจะได้กลับมาบวชภายในสิบเก้าวันมาค่ะอืม เออนางชมบังอ่อนขอบนบานชั้นกล่าวว่าค่ะอืม ให้สำเร็จพอให้สำเร็จจะมาบวชสักสิบเก้าสิบเก้าวัน เออบนมันวันบนสิบเก้าวันบอก ก็ได้สิบเก้ามันก็เรื่องของบางวันบนสิบเก้า
ได้สิบเก้ามันบ่ปู่
มันคือได้จังได้หมองอื่นก็ได้สิบเก้าแต่ตัว
สาธุสาธุครับปู่
เอาเอาให้มาได้เรื่องของบางอ่อนเด้ออืมอามือโคกมือรับมือโคกมือมา
เห็นบ่
อายุวันนั้นสุขภาพระหึงแล้วก็รวย
เห็น
แต่อีนั่นของบางอ่อนน่ะอืมฮัลโหลฮัลโหลแม่ไปหาคุกกี้ให้อีพอเลยอืมฮัลโหลฮัลโหลแม่เก่งน้องไม่แค่เฮ็ดไปอีพอเลยกูดื้อช่างเอาช่างเอา ลูกไก่นี่นั่นของบางอ่อน สมควรให้รางวัลสิบเก้าแล้วก็สิบเก้านะลูกนะโอเคเป๊ะอืมมา อืมเรื่องของผู้ใดบ้าง อันนี้ทางช่อง น้องไอซ์ พารวยเนาะนางกัญจวรรณ ผลมากเออขอโชคขอรับขอโชคขอมาจากองค์ปู่ตาอีกร้อยเก้าบาทว่าค่ะอ่ะ ขอให้นางกัญจวรรณอืม ให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวย เอออยากโชคอยากราบกับไปชื่ออ้าวสิบเก้าสิบเก้าไปหาคือเอารถอืม ก็ได้บอกตัวอื่นบอกอืม มันคือข้าไปหาชาวบ้านดูอืมมันอยู่ใต้รถพ่อนั่นแหละอืม เออก็ใต้รถแต่คือมันไม่อยู่ข้างรถหรอกอืม มันอยู่ข้างใต้
เครื่องไต่ติปู่สาธุสาธุปู่
อยู่ข้างใต้ก็อยู่แล้ว
ครับสาธุสาธุครับ
เออนางเอิญวิชาคำว่าคุ้มอืม
ทางใต้รถปู
ขอคารวะองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมกับปู่ตาถือร้อยบาทอ่ะ
ทางใต้รถคันใดอะ
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยพอมือจะข้างถือมือได้ลูก ข้างไหนนอว่าสั่งเออมือจะข้างถือมือลูก ปลอดภัยดีพอ เออข้างคือข้างนี้ใช่ไหมข้างนี้เพราะว่าเอามือรถแค่ตัวว่ารวมใช้รถยืมพอ
อือหือ
มันไม่รถยิ้มพอ
หันว่าใช้รถยืมมันจะหนาวก็จะหนาวจักว่า เอออันนี้ผ่านมาทางช่องแสงหมูผารวย เออนางปืนกันหนุดปักกระทานังพร้อมกับนางติ่มพร้อมครอบครัวอืม นางสุดารัตน์จุนสันอืมนางปราณีโอ้ยจะบอกว่าพ่อเออมึงก็ได้หอนเนาะมาลืมข้าวถึงไปกองสลาก
ครับปู่
เอาให้มือโชคมือรับมือโชคมือมาอายุวันนะสุขภาพแล้วก็รวย อืมเป่าให้เราเร็ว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 ถือว่าท่าน หำยังมาถามลูก นางนิ่มนวลดอยเชื้อจอยกระดูกเหล็กขอพรวันเกิดวันที่สิบหกจ้าเอาเกิดแล้วบอกจอย เกิดจากห้างจากมือบอกจังได เออพอไหวพ่อหายใจอาขอให้อีนางจอยเกิดวันที่สิบหกขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ Happy birthday to you Happy birthday to you เอามาคือคันเถอะ เออไหวพ่อให้อีนางจอยกระดูกเหล็กนะลูกเนาะ
ครับปู่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะให้เจริญอีนางจอยอืม มือว่ากุ้งฝอยข้างบ่มือคือให้เงินไปคืออืม ให้อีนางจอยไปคือกุ้งฝอยไว้ถ้าก้อนเด้อ เออจักบาทอีพ่อก็แค่อืมเอาพ่อสปอร์ตพ่อไปจอยไปคือว่าเป็นของขวัญวันเกิดเนาะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้อีนางจอยเซอร์ไพรส์สิบเก้าแล้วก็สิบเก้านะลูกนะน่ะคือเขาบ่ไปใช้คือว่าเป็นตัวเดียวนี่อืม เออว่างั้นว่าเป็นเออว่าจักตัวเดียวว่าเขาว่าให้พอ
ครับปู่
เอออันนี้ของผู้ใด
พ่อหามครับ
ของ ปลาหำกับแม่ประไพครับปู่
เออบ่มีคือก็ได้ถามกันหรอกว่า
ครับ
บ่ปากเด้อ
หามบ่หาม
ครับ
เออนายหำหรือว่านายบุญมากหรือว่านายบุญหลายเด้อคำว่าบุญมากก็คือบุญหลายเด้อ
ครับปู่
กับอีนางประไพอืมมากับคารวะอีพอว่าค่ะ
ครับมื้อวานนี่ก็มามื้อนี้ก็มาปู่
เออ เออมือก็มา
อื่นก็มาอีกติปู่
มาขาดบ่ได้อืมบ่มาบ่ได้อืม ต้องมานะลูกนะ
ครับ
ถามว่านายหำมาวันนี้กับมือโชคมือรับมือเขาเขียนเงินหายบ่มือถามหาโชคหาราบมือแค่นี้เนาะเอามือว่าคือว่าบ่มือ มันโคตรมือนะลูกเนาะ เออมือนี่บ่เสียกมือคือจังไรล่ะหำ เนาะ เออวันนี้มือโชคมือราบมือโชคมือหาหำ
สาธุ
ไม่พอคือว่าจังไง ว้าย
ศูนย์ว่ะ
พ่อให้เราเรื่อยหำให้เราเรื่อยหำ ให้โชคให้ราบหำไปแล้วนะสิบหกอ่ะ
ครับ
คือเอาอีกบ่มึง
เอาครับ
เอาเนาะ
ครับ
เอามั้งบ่
ครับ
พ่อสิให้เด้อเด้อจำไว้เด้อเด้อ
ครับ
เออให้นายหำวันนี้ไปตั้งตัวหน่อยมันรูปหลายเราเรียกพอขึ้นกลางหมอรำมาค่ะ เออขั้นขั้นได้แล้วคือเอาบักงืบมาให้พอบ่
เอามาครับ
เอาบักงืบมาเด้อ
ครับ
ยึดโกนมั่งบักงืบน่ะอืมพ่อเลยยึดโกนขาดมั่ง เออมันร้องเพลงเสียงแห้งแหบมา
ครับปู่
มันสิรอดปีนี้ว่าเรา เออ แต่ว่าพอโตอายุให้นึกจะเด้อ
ครับ
เหมือนมาเนี่ยไหนมาขอแต่ให้สุขภาพแข็งแรงหรือพอโชคหมานกระตามหัวมันผู้ขาเออดวงขึ้นมาทั้งนี้ว่าท่านมาทั้งหลอกทั้งร่ำว่าท่านเออบักนึกน่ะไปใช้นึกตูนดูดิ
ครับปู่
มาลูกเนาะ
ครับ
เออผมมาขอพรอีพอว่าท่านมักมักรู้ดอกว่าท่านมักทั้งนี้มักเมื่อคู่ภาพไปคือบุญว่าท่านบุญร้ายช้างเงานึกจังเลยมาพอกันว่าท่านเอาก็คืออีพอว่าท่านขอให้นึกเออสุขภาพแข็งแรงต่ออายุให้นึกเร็วว่าท่านมึงรู้เรื่อง
ครับ
มาว่าหันมานั่งจมคึ่มคึ่มดูนี่แหละอืม
ครับปู่
เออต่ออายุให้นึกได้ว่าท่านอืมอะต่อกับบ่ยากเรื่องนึกอืมเขาว่านึกอายุจะทันว่าท่านบ่ทันหรอกพอถึงต่อให้แล้วลูกเด้อหำ
ครับ
จำไปไปบอกนึกเด้อว่าพอต่ออายุให้
ครับ
เออต่ออายุให้แล้วก็มาทำให้พอเลยเร็วๆเด้อ
ครับ ครับ
ต่ออายุให้อายุช้าคือของกันด้วยเลขสิบเก้าสิบเก้านะลูกนะ
สา ธุสาธุปู่
อ่ะ บอกเด้อหำเด้อ
ครับ
เออหำกับเป็นเจ้าภาพคือเก่านั่นแหละอืมอายุช้าคือของกันนะ
ครับ
สิบเก้านะลูกนะอืมเอาให้ให้นั่งหำอืมไปบอกคือหารอืม
ครับ ครับ
เอาสิบเก้านั่นแหละอืมใครบอกจะได้ตัวเดียวเนาะอืมก็บอกตัวเดียวเมื่อมือเสร็จแล้วเอาให้มันออกตัวอื่นจะพอกระตามมันพอบอกสิบเก้าบอกขอตัวเดียวเนาะอืมก็เรียกแต่มันคือ
สาธุ
สองตัวมันออกค่ะ
ออกแล้ว ตัวมันออก
บ่หัวซักหัวขวมติปู่
ตัวมันออกบ่เรื่อง
ครับ
จ้าปู
ก็สิบหกเขาเขายังบอกหำเลย
ไปรถพอ
เออขอพอตัวเดียวแล้วขอสิบเก้าเพราะใครสิบเก้าแต่มันออกสิบหกก็คือกันไง
มันออกสิบหกครับ ครับ
ที่พวกก็ซื้อสิบหกค่ะปู
ช่วยได้บ่ล่ะ ก็แล้วแต่มันคือคือได้บ่ได้ก็แล้วแต่แล้วบอกแล้วเนาะ
จ้า
ครับ
มีปัญญาก็ไปหาเอาซะตัวแล้วบอกว่าคือบ่ได้แล้วคือถามพ่อเฮ็ดหยังคันคือบ่ได้หยังจะมาถาม
ปู ปู ปะปูปลาหามาเป่าหัวให้เนี่ยประมาณจักเทียปู
เป่าแล้วนี่เมื่อวาน
เป่าแล้วเต็ม
เมื่อวานเป่าแล้ว
เออพ่อจำได้รู้ดิ
มันนี่ก็มากอกใส่
ถือว่าโกงบ่ เออถือว่าโกงเป่าบ่เมื่อวานกับเป่าอะไรนี่ถือว่าโกงเป่าอีกเนาะอืมเอออันนี้นั่งนักนอนว่าให้ฝันดอกมือเช้าเงินย่างเดียวอืมเออขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวขอโชคขอราบขอพรให้ลูกศิษย์ลูกหาอีพอแล้วของมาคู่แล้วว่าแต่ไม่งั้นอีกว่าห้องมาวิ่งดูนี่อืม
มาเจอ <laughs> ปู
งั้นก็โทรมาว่า
เสียเอปู่เสียเอ
จม
เออแต่ตัวแล้วว่าคือ เอาหูหน่อยเงียงฟังเรื่อง
ครับ
นี่คือการเงียงนี่คือการสอดรู้สอดเห็นเรื่องของผู้อื่นนะลูกเนาะ
ครับปู
เป็นก็คือเรื่องเรื่องพาราคนน่ะสอดรู้สอดเห็นเรื่องผู้อื่นน่ะเรื่อง
ครับ
ว่ามันเรื่องของเจ้าของเขาโทรหาคืออยู่ บักแรงเนาะกูทำพาเอาหูไปใกล้ๆตรงนี่คือการสอดเด้อลูกเด้อสอดแล้วก็สอดรอเรื่องผู้อื่นนะลูก
จ้าปู่
อยากรู้อยากเห็นเรื่องผู้อื่นนะลูกอืม บอกนะ หัวมันหุดถูเนาะ มีหลายอย่างเนาะ คือนางนักน้อยถามว่าจะมือโชคมือ พรุ่งนี้จะมือโชคมือเตรียมเอากระต่ายมาใส่เลยนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
เอาอีกอย่างอย่างเราเคยพบหนึ่งวันนี้นะเออ
สาธุ
ด้วยเรื่องสิบเก้าแล้วนะอ้าวด้วยบุญบารมีองค์ปู่ของเราเนาะอืม
สาธุสาธุ
โอ้นั่นแตงโม
หาเมื่อแล้วบอก
แตงโม
แตงโมจะเมื่อหนึ่งบ่เมื่อข้างใส่ของนะลูกนะอืมอีนางแตงโมขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลยคือเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะปู่ จ้า
เก้าเก้าเจ็ดอืมอีนางแตงโมเก้าเก้าเจ็ดว่ามันพอบอกจะบอก
ค่ะปู่ ค่ะปู่
อืม เอออีนางแตงโมถามว่าพอคือได้โชคบ่ได้ เขียนให้อื้อคือได้หรือเขียนให้ถือเราหรือล่ะ
จ้าปู่
ถือเราหรือเมื่อเราแถวได้บ่อืม
ค่ะปู่
อีนางแตงโมเอาก็คือพ่อถือให้รางวัลมาลูกเนาะ
จ้า
เออทำงานนะอีนางแตงโมก็ได้อืม เอาก็คืออีนางแตงโมไป
ค่ะปู่
เอาคลิปเก่านั่นละไป
จ้าปู่
อืมทำมาเร็วมาชัวร์ไปอืมนะ
สาธุค่ะปู่
ถามว่าเช็คกูกูคือคลิปหก กูบอกจะคลิปเก่าบอกคือคือคลิปหกว่าค่ะ
ยิ้มค่ะ
บอกร้ายป่านนี้จ้างกับบ่ถือว่าค่ะจ้างกับบ่ออกเลยเขาบอกว่าขันหามวานนี่คือได้แก่
ครับ
เช็คกูค่าคลิปหก กูบอกเขาจะคลิปเก่าฟาดออกมาออกคลิปเก่าเลย ตายจะจะขอ มาแจกคนอื่นวะ อันนี้ของใครลูก
ความยิ้มครับ
อันนี้เริ่ม
ครับ
ขอกลับ